ครับประชาชนยังคงลักลอบเผาป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนทำให้เกิดไฟป่าเป็นบริเวณกว้างเจ้าหน้าที่ต้องระดมออกดับจนสามารถดับได้ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางกว่า ยี่สิบ นายนำเครื่องมือดับไฟเร่งออกดับไฟป่าทางทิศใต้ของน้ำตกแจ้ซ้อนอย่างเร่งด่วนหลังพบว่ามีไฟป่าลุกไหม้อย่างรุนแรงและเป็นบริเวณกว้างโดยเจ้าหน้าที่ทำการดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากเป็นป่าต้นน้ำและเป็นภูเขาที่สูงชันต้องเดินเท้าไปไกลกว่า หนึ่งกิโลเมตรเพื่อเร่งดับไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ผืนป่าอย่างรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษพร้อมทั้งต้องระดมเครื่องมือดับไฟป่าที่มีอยู่ออกดับไฟป่าโดยพบว่ามีไฟโหมไหม้ป่าเป็นบริเวณกว้างเสียหายไปกว่าสิบไร่ทำให้เกิดกลุ่มควันไฟป่าไปทั่วบริเวณทั้งนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่าจะมีชาวบ้านอาศัยอยู่บริเวณรอบผืนป่าอุทยานลักลอบเข้าไปหาของป่าและชาวบ้านบางคนจะตระเวนลักลอบจุดไฟเผาป่าในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าหน้าที่ของอุทยานต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในการดับไฟป่าทุกวันพร้อมทั้งออกสืบหาตัวชาวบ้านที่ลักลอบจุดไฟเพื่อเผาป่าเพื่อหาของป่าและนำมาดำเนินการต่อไปอีกด้วย